สบายดีทุกคนมาพบกับซ่องป้าน้อยแนลสำหรับมือนี้่ป่าน้อยจะมาอัปเดตการสร้างซ่อง YouTube ด้วยโทรศัพท์มือถือง่ายๆอัปเดตล่าสุดในปี2 0 0 2เนาะทุกคนสำหรับท่านใดยอยากมีไรายได้จาก YouTube สำหรับคนแล้วเนาะสามารถเบิ่งคลิปนี้และถือว่าเฮ็ดตามป้าน้อยได้เลยนะทุกคนก่อนอื่นหมดเขาเข้าไปที่โกโก้โคมเนาะทุกคนตัวนี้เนาะทุกคนจิ้มเลย หลังจากที่เราเข้ามานะ่ากุกโคมแล้วนะทุกคนให้ไปล็อกอิน gmail ของที่ว่าเราตั้งไว้และนะ้เนาะสำหรับ gmail ที่เราตั้งไว้มันจะเป็นรหัสเข้า youtube ของเรานั่นเองเนาะสำหรับคลิปต่อไปถ้าผู้ใดแบบยังบบทันหูวิธีล็อกอิน g m l i l ที่เราตั้งไว้ทางโทรศัพท์มือถือเนาะทุกคนป่าน้อยจะสอนเนาะทุกคนสำหรับขั้นต่อ,ตอไปเราเข้าไปที่ตัวนี้เลยเนาะค้นหาหรีพิม์ที่อยู่เนาะ เราเขียนคำว่า www.gogo.com นะทุกคนมันขึ้นมานี่แหละเขาติ๊กเข้าไปเลยหลังจากที่เข้ามาหน้าน,นี้แล้วนะทุกคนเขาเข้าไปที่เซิร์ชเลยเขาเขียนว่าสร้างเราจะเขียนเป็นภาษาไทยนะทุกคนสร้างช่อง u t u b e เนาะพอเราเขียนแบบนี้แล้วมันจะขึ้นมาเลยนาะติ๊กเลยนะทุกคน หลังจากที่ป้าน้อยเข้ามาที่หน้านี้เป็นที่เฮี้ยมห้อยแล้วเข้าไปที่สร้างซ่อง YouTube ความช่วยเหลือนะทุกคนหลังจากที่เฮาเข้ามาหน้านี้แล้วนะทุกคนจะเลื่อนขึ้นเลยนะทุกคนสำหรับการสร้างซ่อง u t u b e ของเฮาเนาะสำหรับ ปาน้อยจะอ่านตัวนี้เนาะสร้างช่อง youtube ด้วยซื่อธุรกิจหรือซื่ออื่นๆหมายความว่าเฮาเนาะหรือว่าเฮามีผลิตภัณฑ์ใดหรือว่าเฮายักสร้างช่งองเกี่ยวกับสมมติว่าปาน้อยเป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะยากอันตั้งตั้งช่องเกี่ยวกับแบบขายสบู่อย่างเนาะสามารถใส่ตามซื่อบัญชีแบนดเฮาก็ได้หรือว่าซื่อปาน้อยสีเนาะปาน้อยมี a c e b o o k เพจหรือว่าซื้อสมมติว่าซื้อปาน้อยแชนเนลเนาะเฮาก็สามารถใส่ซื่อ เกี่ยวกับแบบให้มันคลองกันนอนทุกคนหรือว่าจะเส่ซื้อเฮาก็ได้นะทุกคนป้าน้อยแบบอธิบายแบบให้ทุกคนเข้าใจเนาะสําหรับเฮาจะสร้างตัวสร้างให้มีรายได้แม่นเฮาเข้าไปที่ข้อสองเนาะทุกคนเข้าไปที่รายการซ่องของคนตัวนี้เนาะทุกคนจิ้มเลยอ่าแล้ทาเป็นนึงเนาะทุกคน หลังจากที่เฮาเข้ามาหน้านี้ถือว่าถูกต้องแล้วน,ะนะทุกคนถ้าผู้ใด Day เนาะอยังบบทันเข้ามายัาง่เห็นหน้านี้ให้เข้าไปที่ตัวนี้เลยเนาะทุกคนและติกเขาว่าสําหรับเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะทุกคนแต่ว่าป้าน้อยนี้ถือว่าติกเข้ามาเห็นแล้วป้าน้อยบ่ติกแล้วเนาะทุกคนถ้าสําหรับของโทรศัพท์ของท่านใดถือว่าแบบยังบบทันเห็นหน้าน,านี้เนื้อเทื่อนาะทุกคนให้เข้าไปที่ตัวนี้เนาะจะเข้าอีกเ่อน,นึงเนาะโหมด ที่ตั้งเดส ktop เนาะสำหรับที่ตั้งเดส ktop หมายความว่าจะเอาหน้าคอมพิวเตอร์มาไวในเครื่องโทรศัพท์เนาะทุกคนให้ทุกคนเข้าใจในนั้นเนาะนะหลังจากที่เขาเข้ามาหน้านี้เป็นที่เฮียม้อยแล้วเนาะทุกคนสําหรับขั้นตอนต่อไปแม่เขาเข้าไปที่สร้างซ่องเลยเนาะทุกคนหลอท้าเบอ้หนึงเนาะทุกคน หลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้แล้วนะทุกคนสามลำเรามีซื่อซ่องเป็นของตัวเองอยู่ในใจนะทุกคนเฮาสามารถส,สมมติว่าปนอยจะเห็ดซ่องเกี่ยวกับเล่านิทานเนาะปะนอยก็ใส่ซื่อซ่องเล่านิทา,านนะิทานเนา e นะ Chanel C H A N N E L เนาะแล้วก็เฮาก็จะติ๊กทึกเลยนะทุกคนติก๊กทึกหลังจากที่ติ๊กทึกแล้ว เราก็จะเข้าไปตูสร้างเลยเนาะทุกคนสร้างเลยหลังจากที่เรามีซื้อซองเป็นของตัวเองและะ้วเนาะทุกคนเราใส่ซื้อซองว่าสร้างเล่านิทานเซนเนลเนาะทุกคนหลังจากที่เรามีซื้อซองเป็นที่เฮียบหอยแล้วเราต้องมายืนยันบัญชีของตัวเองเรา้องเราจึงมีตัวตนเลยเนาะทุกคนสําหรับทาได้แบบสร้างซองซื้อแต่ว่าบอได้ยืนยันบัญชีของท่าน กับเปลวว่าจะบม่ได้มีตัวตนเนาะทุกคนว้าวง่ายๆท่าเนาะทุกคนแล้วป้าน้อยจะพาทุกคนไปยืนยันบัญชีของท่านพร้อมกันเลยเนาะทุกคนสําหรับเฮาเนาะเป็นเฮาเฮาอยู่ประเทศลาวเนาะสําหรับเฮาอยู่ประเทศลาวเฮาก็จะใส่เบอร์โทรแบบเบอร์โทรแบบอยู่บ้านเฮาเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวป้าน้อยแบบขอไปเอาเบอร์โทรหน่อยหนึ่งก็เดี๋ยวทุกคนใส่เบอร์โทรเลยเนาะทุกคน หลังจากที่เฮาป้อนเบอร์ทูของเฮาใส่เป็นที่เหียมหอยแล้วเนาะทุกคนหลังจากนั้นหลังจากที่เฮาส่งไปแล้ว YouTube จะส่งรหัสหกตัวเลขมาให้เฮาเพื่อจะป้้นยืนยันบัญชีของท่านเนาะทุกคนหลังจากที่ปานอิพิมพแล้วเนาะเราจะมาอ่านส่งคนนี้เลยพวกเฮาคนส่งรหัสหาท่านแนวใดเนาะนึ่งเม่นทั้งข้อความสองเม่นโถด้วยข้อความเสียงเนาะปาน้อยจะติ๊กเอาตัวข้อความเอชเอ็ดเลย หลับปน้อยก็ต่อไปเลยเนาะทุกคนตัวนี้ใส่รหัสยืนยันของท่าเนานะทุกคนเฮาลอท่าเนาะทุกคนเหาหลอดท่ารหัสจากโกโก้หรือว่าจากยนะูทูบเนาะปัจจุบันนี้ถือว่าได้ส่งมาเป็นที่ียมะหอยแล้วเนาะทุกคนตอนนไปเบิ่งรหัสกันเลยทุกคนไว้เนาะทุกคนส้ำหรับเขาได้รหัสเป็นที่เียมะหอยแล้วนะเนาะเฮาก็ติ๊กต่อไปเลย ว้าวทุกคนเฮาได้ทำการยืนยันเป็นที่เฮียบหอยแล้วนะทุกคนซื่อซองเขาก็มีเป็นที่เฮี้ยบหอยแล้วเฮามีตัวตวนนี้ทุกคนนอทุกคนหลังจากที่เฮามาฮอดน้านี้แล้วเฮาจับไปซิกเบิ่งว่าเฮาจะมีซองเป็นของตัวเองหรือบอ่เฮาเข้าไปที่หุบ นนีเลยะหลังจากที่เขาเข้ามาหน้านี้เป็นที่หิมพอยเขาก็จะเห็นซ่องของเขาเนาะเล่านิทานแชนแนลเนาะก็ถือว่าเห็นเป็นที่หิมหานตแล้วหลังจากนั้นหลยๆคนกระถามป้าน้อยว่ายุประเทศเราเขาสามารถเปิดสร้างอะไรได้ได้โบเนาะละมีวิธีแบบใดเนาะป้าน้อยกะจะพาทุกคนมาสร้างตอนนี้เลยเนาะทุกคนขั้นตอนต่อไปเลยเมนเข้าไปที่ยูทูบสตูดิโอเนาะทุกคนป้าน้อยเดี๋ยวจะซูมขึ้นมา z ซ o มได้เนาะทุกคนเข้าตัวนี้เลย YouTube Studio หลังจากเขาเข้ามาที่ YouTube สตูดิโอเป็นที่เฮมหอยแล้วเนาะทุกคนหล้วกาจะปรากฏเหตุนหน้านี้ขึ้นมาต่อไปเขากระเขียนสืบต่อหลังจากที่เขาเข้ามาหน้านี้เป็นที่เฮมหอยแล้วเขาจะหูแนวดว่าเขาจะสร้างไรายได้ได้บอที่ยูประเทศลาวเนาะหลังจากนั้นเขาเข้าไปที่นี่ตัวนี้เลยเขาจะซุ่มขึ้นมาในหนึ่งเนาะปิดตัวนี้ก่อนเข้าไปที่ตัวเอเนาะทุกคน อ่าลังจ้างเขาเข้าไปที่โต S เป็นที่เฮียม้อยแล้วเนาะแล้วมันจะเขียนว่าบอสามารถใส่การสร้างรายได้ในสถานที่ของท่านสำหรับยูประเทศเทาวสำหรับยูประเทศลาวถือว่าซ่อง u t u b e อย่างบอทันมีพื้นที่ในการสร้างรายได้เท่านนะทุกคนเขาก็จะบอใส่แบบ อยู่ประเทศลวาวเขาก็จะใส่ประเทศที่ใกล้เคียงบอกว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศเวียดนามอย่างต่างๆเพื่อให้ว่าให้ youtube ให้ซองของเขาเปิดสร้างเลยได้เนาะหลังจากที่เขาเข้ามาหน้านี้แล้วเขาเข้าไปที่อัปเดตสถานที่เลยนะทุกคนเข้าอัปเดตสถานที่เลยหลังจากที่เขาเข้ามาที่อัปเดตเลือกสถานที่แล้วเขาก็จะเขียนตัวประเทศที่อาศัยอยู่เนาะแต่ว่าเขาอยู่ประเทศลาวแต่ว่า อยู่ประทเทศเหล่าน,นี้บสามารถสร้างรายรได้ได้เขาก็จะไปโซกหาประเทศที่ใกล้เคียงเช่นว่าประเทศไทยบอสีิเนาะหรือว่าเวียดนามบอสโซกหาประเทศไทยเลยเนาะทุกคนเรือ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 งปลาหน่อยกายบอประเทศนี่นี่ทุกคนเห็นแล,ล้วเห็นแล้วยูรูมีน่หลังจากนั้นเขาติก๊กเอาเลือกประเทศไทยเป็นที่เฮียมห้อยดแล้วทุกคนเขาก็เขียนว่าบันทึกโทรทาพปหนึ่งนี่ทุกคนหลังจากที่ เฮาเลือกเอาประเทศไทยนะทุกคน,กคนถือว่าเติบโตไปพร้อมกันถือว่าซ่องเฮาสามารถสามารถเปิดสร้างรายได้เป็นที่เฮียมหอยแล้วนะทุกคนหลังจากที่เฮามีซ่องเป็นของตัวเองแล้วเฮากับเบอร์เบิ้งคองกับนวดของซ่อง y ยนะูทูบเนาะทุกคนว่าต้องมีผู้ติดต,ตาม 1> 1, นหนึ่งพันคนเนาะและมียอดการเบิ้งสาธารณะแม่นซี่พันสุโมงนั่นเองเ,องเนาะทุกคนถือว่ามาฮอนนี่ก็ถือว่าซ่องของท่านถือว่ามีตัวตนหลักพร้อมเปิดสร้างหลายใดใดแล้วเนาะทุกคนเป็นอะไรได้ทุกคนคลิปนี้สัตบุตคลิปต่อไปป้าน้อยจะพาทุกคนไปอัปเดตต่อเลยเนาะหลังจากที่เราได้ซ่องเป็นของตัวเองแล้วป้าน้อยจะพาทุกคนแบบอัปโหลดวิดีโอไแบบปปรับ,บแต่ง คลิปปรับเต่งซ่องเอยียงต่างๆเนาะทุกคนใส่ปกคลิปอย่างต่างๆเนาะทุกคนเป็นอะไรได้ทุกคนมากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้อยด้เด้อสำหรับคลิปต่อไปป้าน้อยจะพาทุกคนไปสร้างอย่างนั้นอย่าลืมติดตามด้เด้อสำหรับคลิปนี้ป้าน้อยก็ลาไปก่อนสบายดี